สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ผมมาอยู่ที่เกาะยอนะครับ เป็นรีสอร์ทของพี่เขาชื่อว่าการ์ตูนนะพี่นะ การ์ตูนรีสอร์ทครับ มันจะมีคลิปก่อนหน้าผมมีเบอร์โทรเขาอยู่ ก็นี่ครับเป็นบ้านเป็นหลังให้เลยครับ เป็นโฮมสเตย์ให้เป็นหลัง มีคาราโอเกะ มี2ห้องนอน มีเตาแก๊ส มีครัวให้ทุกอย่างเป็นเสร็จเลยครับ มากันเป็นทีมงานนี่จะสนุกมากครับ ไฮไลท์งานคือ ผมจะไปตกปลากระพงครับ นี่ปลากระพงในกระชังนะครับ มันจะเป็นยังไง ยังไม่เคยเห็นปลากระพงตัวเป็นๆนะ เคยแต่ เคยเห็นแต่พงในตลาดครับ ยังไม่เคยเห็นตัวเป็นๆ ใครอยากมาเที่ยวนี่ครับโฮมสเตย์ นี่ครับ เดี๋ยวผมอาจจะเอาเบอร์โทรไว้ใต้ล่างของคลิปนะครับ คืนละถ้าเกิน15คน 3,000 บาท ก็คนละ200เอง ครับคนละ200กว่าบาท มาพักมีเตามี ทำได้ทุกอย่างครับ มีตอนนี้ตอนเย็นมีหลายเมนูนะครับ แต่ว่าผมจะพามาตกปลากระพงเลยนะครับ อันนี้ความใฝ่ฝันนะ ก็ใครได้มาก็อยู่จังหวัดสงขลานะครับ อยู่เกาะยอครับบรรยากาศดี ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าน้ำก่อย น้ำทะเลมันดันเข้ามาครับ ปลากระพงจะเป็นตัวยังไงเป็นๆต้องรอติดตามครับ เมื่อกี้พี่แกก็จับปลาด้วยนะแพงด้วยนะครับปลาขี้ตัง ตอนเย็นนี้มีเมนูปลาขี้ตังครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ
จากโรงงานนะ
นี่ครับมาถึงแล้ว ถ้าพี่ขายโลกี่บาทครับนี่
180ครับ
โล180 บาทน้องครับ ลองดู
อันนี้ที่ปากกระชังนะถ้าอันนี้ตลาดรับไป แต่ถ้าที่ตลาดแบบโล205
ตลาด250 บาท แต่อันนี้มันซื้อที่กระชัง มันหมายถึงว่ามันพักโฮมสเตย์เขาแล้วก็ซื้อปลากับเขานี่ก็โล180 บาท ปลากระพงสดๆเลยครับ นี่ต้องรอติดตาม ตัวนี้จะไซส์กี่กิโลครับนี่ประมาณ
อันนี้ประมาณ2 กิโล กิโลครึ่ง โลครึ่ง
ครับ
กิโลครึ่ง
ครับ
ถึง3 กิโล
โอ้ตัว3 กิโลก็มีเหรอ เมื่อกี้เขาบอกเอากี่ตัวนะ แล้วแต่เราเหรอสองตัวสองตัว
แล้ว แต่ที่
สองตัวก็พอครับ
แล้วแต่ขนาดนะถ้าว่าขนาดใหญ่ก็
ก็คือว่าเราจะตกเอาครับ เราจะใช้กุ้งตก ตัวไหนกินก็เอาตัวนั้นอะว่างั้นเถอะเนาะ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ตามนี้ครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ <laughs> น่าจะมัน ครับ อ้าว ใส่กุ้ง เดี๋ยวให้พี่ตกเลยก็ได้ ผมจะ ถ่ายดู ตกก็ กินเลยเหรอครับนี่
ครับผม
มีประมาณกี่ตัวครับบ่อนี้
บ่อนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้ประมาณ ไม่เกิน200นะครับ
โอ้ โห เยอะงั้นเลยเหรอ
ครับผม200กว่านะเอาเลยนะครับ
ครับครับครับ
บุ๊บ
นี่นะครับคือการลุ้น ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในกระชังแต่ก็น่าลุ้นนะเนี่ย
ทำไมไม่กินวะ
อยากเห็นตัวมันมากเลย มีไหนอ่ะกินหรือยังครับนี่ <laughs> มาขึ้นมาให้ดูหน่อยขึ้นมาให้ดูหน่อยโอ้โห ดูตัวครับ
ลูกเกี่ยวติดไว้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
โอ้ หลุดครับหลุด
ทำสองท่อนดีกว่า
แต่อันนี้พี่ก็รอไว้ขายให้คนมาพักใช่ไหมพี่ไม่ไปขายตลาด่
ไม อันนี้ขายพ่อค้าคนกลางครับมีจะ มารับซื้อครับผม
แล้วเมื่อไหร่เขาจะมารับครับนี่มัน
ถ้า ต่อเมื่อได้ขนาดนะครับผม
อ๋อ นี่นะครับถ้าว่าอยากมาเที่ยวก็มาตกปลามาเอาปลาสดๆไปทำอาหารก็ มาถึงมาพักโฮมสเตย์นะครับ มีเรือบริการ นะผมอยากเห็นตัวเป็นๆสักทีนะปลากระพงหน้าตาจะเป็นยังไงครับอุ้ยเอาละครับ อุ้ยต่อนะครับ
ทำไมหลุดวะ
ดูดิครับ เบ็ดมันเก่าหรือเปล่า
เนี่ยเป็นปัญหาอยู่
อือหือ เอาแล้ว เอาแล้ว หลุดไหมหลุดอีก
เออทำไมวะเป็ดหลุดลูก
หลุดได้รอแป๊บหนึ่งครับ ลองดูครับ ใส่อุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้วครับ
เนี่ย
ติดแล้วครับนี่มาแล้วครับ
ต้องเล่นกับมันก่อน
อ๋อต้องเล่นกับมันก่อนนะโอ้โห
ครับผม
มันจะมันตอนนี้แหละมั้งนี่
เนี่ยได้จะให้
<laughs>
เนี่ย เอาไหม
เอา
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวผมถือดีกว่าผมดีกว่า
เอาไหม
เดี๋ยวเอาพี่เอาขึ้นมาเลยผมอยากดูมากกว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้มันหายเหนื่อยก่อน
ครับ อ๋อ
กำลังมันเยอะ แต่เนี้ยยังเล็กน้อยนะ
ครับ
ตัวใหญ่กว่านี้อีกสนุกอีก
อืม
เนี่ยที่
อืม
พวก
อืม
ตกปลาชอบไง
อืม
สนุก ผมไม่ได้ปลาตะกร้ามาตีไว้ใส่เรื่อยๆไว้ตักนั่นแหละ
มันผมก็ว่าเราใส่เรือมันไม่ตกเลยครับนี่
เดี๋ยวไม่เป็นไร
ว้าวใส่นี่ต้องโอ้ โห
อัน
มันตะ
นี้ถือว่าเล็กนะ
โอ้
ยังเล็กอยู่ ขนาดนี้
เอาไปทำอะไรกินตัวใหญ่อย่างนี้เนาะ เปรี้ยวปากเลย ปลากระพงเนื้อมันจะหวานนะครับเนื้อปลากระพง ก้างมันก็ไม่มีก้างมันจะน้อย ไปซื้อร้านอาหารถ้าตัวนี้ก็นู่น1,500นะมั้ง
ได้
ปลากระพงทอดน้ำปลาจานนี้เดียว280 300 400เกือบรู้แล้วครับ
นั่นแหละ
ระวังมือพี่นะ
นั่นแหละครับ
ระวังมือพี่ด้วยนะ
โอ้ เดี๋ยวนะ ยิงหน่อยได้ไหม
ครับเดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์ให้หน่อยอ่ะ เดี๋ยวเราเปิดฝาตรงนี้ไหมให้มันตกตรงนี้ เปิดฝาตรงนี้ไหม
ได้ เอาแล้วนะครับ1 2 3ระวังมันสะบัด
ครับครับ เอาไม่เป็นไร
ระวังมันสะบัดนะครับ
ครับไม่เป็นไรพี่
โอเคครับ เอาครับ
ว้าโธ่ มันเดี๋ยวรอตัวต่อไปครับ
50 50 แล้วตอนนี้
ตัวใหญ่มาก ตัวนี้ก็ประมาณ3 โลมั้ง
เกือบ
เดี๋ยวรอดูตัวนี้ครับ แต่ว่ามันรู้มันจะกินเบ็ดอีกไหมเพราะว่าเมื่อกี้ไปกวนมัน10 กิโลก็1,800อย่างนั้นนะ <laughs> สองตัวนี้
ครับนั่นแหละครับ
เอารอดูครับ จะกินอีกไหมครับ จะ โอ้ ออกไปแล้วครับติดแล้ว หลุดแล้วมั้ง บรรยากาศดีครับตอนเย็นๆ ฝนก็ไม่ตก ฝนโปรยๆครับแต่ว่าบรรยากาศดี เพิ่งเคยเจอโอ้ติดแล้วครับ
ครับ
ติดแล้วโอ้โห
เอาโยมสะบัดหลุดเลย สะบัดหลุด
แล้วมันไม่เป็นไรเลยพี่นะ
มันก็เสี่ยงด้วย
รักษาตัวเองมัน
ปกตินั้นถ้าช่างไหนไม่ได้ขายเขาก็จะไม่ขายถ้าช่างไหนที่เขากำลังส่งพ่อค้าเขาก็จะไม่ คือว่าจะเปิดเป็นล็อต
ครับ อ๋อ
อยู่ๆมาซื้อผิด ถ้าเขาไม่ได้ขายอยู่นะ
ไม่ขาย ครับ
เขาก็ไม่ขาย อันนี้พิเศษได้
อ๋อ
อันนี้ดีได้
ดีแล้วนี่ครับ
เพราะว่าไม่ยังไม่ได้เปิดขายครับ
ครับ แล้วพี่จะรอตอนกี่กิโลถึงจะขายมันนะ
2 ปีครับผม ดูขนาดด้วย
2 ปี
ครับผมขายเฉลี่ย4
โอ้
โลกว่าๆครับผม เฉลี่ย
โอ้โห
ตกตวง7 โลก็มี8 โลก็มี
โอ้โห
แต่
ขายทีก็ได้เป็นแสนอย่างนั้น
ครับเป็นแสนเกือบช่าง ถ้าปลาเยอะ รอดเยอะถ้าไม่มีความเสี่ยงไม่ตายนะ
ครับ
ตันหนึ่ง180,000ช่างหนึ่งเกือบตันแล้วบางครั้งก็ช่างเป็นตันนะครับผมขาย
โอ้ โอ้ ครับ
ช่างหนึ่ง
ก็ช่างโอ้โห งั้นก็เป็นล้านดิ เกือบล้านใช่ไหมถ้ามันได้เต็ม
ก็ใช่ แต่ว่าต้นทุนก็สูงครับ
อืม
ค่าอาหารนี้ตกเดือนหนึ่ง เกือบ 25,000ครับผม
โอ้
ต่อเดือนนะ
โหมาแล้วขึ้นมาแล้วครับ
หลุด
เอา
เดียว ติดปากนิดเดียว มันติดปลายปากนิดเดียวมัน
มันไม่ลื่นเนาะปลาพวกนี้เนาะมันไม่ลื่นเบ็ด
ครับ มันไม่กลืน
อ๋อนั่นก็โฮมสเตย์เหมือนกันนะครับตรงฝั่งนู้น
ครับผม
ครับแต่ว่าถ้ามาโฮมสเตย์นี่ก็ได้พี่ก็จะได้ตกปลานะครับปลาสดๆมันมี ปูนี่สั่งไหนมาจากไหนครับ
ปูนี่สั่งตอนเช้า
อ๋อ
เขาจะออกไปเนี่ยไป ดัก
ครับ
ใส่นั่ง
ตรงนั้นนะครับ ปูก็มีในตู้เย็นนะครับแล้วก็ กุ้งก็มีกุ้งที่พี่เอาให้นี่มันเป็นกุ้ง
กุ้งทะเลครับ
ตรงนี้ไหมคุณสอนเขาบอกว่ากุ้งนี้อร่อยนะเป็นกุ้งน้ำปื้นกุ้งน้ำก่อยกุ้งน้ำ
เนี่ยครับผมเนื้อหวานครับ สามน้ำ
ที่มันอยู่เนี่ยกุ้งที่มันอยู่ในทะเลสาบน้ำทะเลสาบ มาแล้วครับมาแล้วครับ
อันนี้คืนอันนี้คืน อันนี้คืนไม่หลุดแน่
เอาไปทั้งเบ็ดเลยทีนี้ เอา นี่ครับโห นี่ไง นี่ ไม่รู้นะเนาะ
ครับไม่หลุดเลยครับ
ครับ มันจะ พี่ถ่ายผมหน่อยสิ
ระวังนะครับ ครับผม
โอเคพี่กดปิดเลย
ครับผมกดปิดเลยครับ
กด นะครับกดตัวไหนก็ได้ให้มันปิดกดสี่เหลี่ยมนะครับ
สีเขียว